ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของเสี่ยถมดินนะครับ ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณ บ้านสวนของเสี่ยถมดินนะครับเมื่อกี้เจอเสี่ยถมดินอยู่ ร้านค้านะครับผมเสี่ยบอกว่าให้มาที่บ้านดีกว่า เพราะว่าภูมิที่นี่ จะ คนละภูมิกันว่างั้นนะครับ เนาะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของเสี่ยถมดินกันครับผมเชิญครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณหน้าบ้านเสี่ยแล้วนะครับเสี่ยเข้าไปดูลูกน้องอยู่ครับหม้อไหม้นะฮะเมื่อกี้หม้อหุงข้าว นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวเสี่ยก็เดินออกมานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้สัมภาษณ์แนวทางของเสี่ยกันครับผม
บรรยากาศฝนตกพี่น้อง
ฝนตกใหม่ๆมารบกวนเวลา
บ่ได้ไปไส
ฝนตกหาได้ง่ายมันโค้เข้ามาว่าหั่นครับ
โอ้
บ่
โอ้
ว่างพอดีแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้ไปไสพี่น้องเราอะ สองสามมื้อนี่ฝนตก
ฝน
งานหลายบ่ค่ะเสี่ยช่วงนี้
แต่พ่อมีเห็ดอยู่ครับผม
ค่ะรับเหมาถมดินเนาะค่ะ
ผมมองต้นดินไป
ฟ้าก็ฮ้องบึมบั่มบึมบั่ม
ครับ
ฝนหน้าฝนมาแล้วก็จะได้พักแล้วบัดนี้พักเหย้าเห็นหน้าตัว
มาเฮ็ดนาพร้อมนะคะ
อืม
เห็นหน้าพร้อมพี่น้อง
ครับ
ลูกน้องเพิ่นหลาย
<laughs>
ลูกน้องเสียเพิ่นหลายเพิ่นบ่ได้ลงมือเองหรอกพี่น้อง
อื
คือเก่าวันละ
ม
<laughs> ลูกน้องลงมือให้ แต่จะไถหุดไปแล้วพี่น้อง
งวด งวดแล้วอัน เว้นเนาะ
ค่ะงวดที่แล้วบ่เข้าเนาะค่ะ
ฝัน ครับบ่เขา
เสี่ยก็บ่ได้เลยบ่ค่ะลอตเตอรี่
บ่ครับบ่ได้เลย
แต่ปานนี้ก็ ห้องหาเสียแซ่ๆอยู่
เฮีย เฮียเป็นเฮียเป็นแสน
ครับ
เฮียเป็นแสน
ได้มาครึ่งล้าน
แบกมาถึงร้าน เดี๋ยวค่อยกับเดี๋ยวอันมาใหม่ค่ะเสี่ย
ก็ได้ครับค่อยมาทยอยมาดับพี่น้อง
ไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็มาเนาะ
ครับ
<laughs> เสี่ยถือเลขดู
โอ้กันถือทุกงวดก็รวยตายแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับผมมีเข้ามีหลุดครับเสี่ย
เขามีรถ
อืมแต่ว่า
เอฟซีบอกตามค่ะงวดนี้ขอแก้ตัวตามเสี่ยค่ะ
น้ำก็คือเก่าพี่น้อง เสียเสียสมดีมาว่ามันเอซี่เบื่อกันแล้วบ่
<laughs>
เอฟ ซี ยังไม่เบื่อนะครับเนาะคุณ
บ่
เอาใหม่ค่ะ
ไม่ได้ก็ยัง
คุณ
เพิ่นว่า
ครับ
โทรถาม
คุณ
คุณเป็นคุณ
อยู่พี่น้อง
เบญจวรรณ
เบญจวรรณบอกเอาใหม่
เออ
ไปเจอก็ยังโทรถามอยู่
มีโทรมาอยู่ที่ก็เลยมันโทรสายตรงมา
ครับ ครับผม
อ๋อ
โทรมา
โทรหาโดยตรง
เอายัง ยังสิตามอยู่หั่นดอกกันมัน บ่บ่เข้านะหั่นดอกกันว่ามันบ่เป็นหยังแกบ่เป็นหยังว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
มันเข้าเส้นเลือดเลย
<laughs> ตามคือเก่าซั่นว่า
ผู้เพิ่นมักเนาะเอากะ
อืม
มีเขามีรุดกับบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะกับมีพลาดแน่เนาะค่ะ
ครับผม แต่ว่างวดนี้ผมก็ยังบ่ฝันเลย
เอาครับ
บ่ฝันเลยบ่ค่ะวันนี้
ครับบ่ฝัน ฝันตั้งแต่เอ่อเอ่อ
เรื่องรถดิ
เรื่องรถนั่นแหละครับ
โอ้ฝันว่าจังใดค่ะเสี่ยทางช่อง
ผมฝัน ฝันว่ารถไปตำ
ฮะ
รถไปตำข้างขวานี่แหละตำมุมข้างขวานี่แหละ รถ
เอาเอาข้างขวาเขา
ครับ
รถกระบะบ่ค่ะ
ครับกระบะผมไปอยังนี่แหละ
อืม
ผมฝัน
ฝันว่าไปตำ
ผม ฝันไปชนกัน
ชนกัน
ครับชนเฉียวชนกันนี่แหละ
อืมกับ
ผมก็เลย มันก็ ต้นงวนเนาะผมก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่เลขรถละครับ
ค่ะ
นี่
ทะเบียนรถเนาะค่ะ
ครับเจ็ดสามเจ็ดแปดสามแปดนี่แหละครับ
เจ็ด สามบ่ค่ะ
ครับเจ็ดแปดสามแปดนี่แหละผมก็ซื้อซ้ำนี่แหละครับผมบ่ฝัน
เจ็ดแปดสามแปดบ่ค่ะ
ครับผม
เจ็ดแปด สามแปดนี่คือทะเบียนรถ
ครับผม
ก็ถือว่าฝันได้เลขแล้วเด้ค่ะเสี่ยนี่
เจ็ดแปดสามแปด
ก็ผม
<laughs> สี่ตัวพุ่นเนาะ
แต่ลองมึงครับ
อันนี้ไม่ได้
จะ
เจ็ดแปดสามแปด
นี่
ทะเบียนรถค่ะ
เจ็ดแปด
ครับทะเบียนรถ
สามแปด
อืมครับ
ของเสี่ยถมดิน
ครับ
ทะเบียนรถสามแปดเจ็ดเจ็ด
ผมก็ ทะเบียนรถผมนะสามแปดเจ็ดเจ็ด
มา
แม่นครับผม
อ่า
เจ็ดแปดสามแปดนี่นี่คือหยัง
ครับผมก็เอาใส่กัน
เพิ่นเอาใส่กัน
โอ
โอ้เอาใส่กั้น
ครับ นั่นแหละเพราะเลขมันมีสี่ตัวเท่านั้น
ครับ
โอ้จับใส่กัน
ครับผมจับใส่กัน
อีกกลางเลย
ตัวเลข
เจ็ดแปดกับสามแปดทะเบียนรถอันใดก็ค่ะ
ทะเบียนรถรถคันวิโก้ของเพิ่นครับรถคันที่เพิ่นใส่อยู่ประจำอะทะเบียนรถมันจะสามแปดจุดเจ็ดเนาะ
ท่าน ครับ
สามแปดเจ็ดเจ็ด
ทะเบียนมันจะเต็มเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นตัดออกมาแล้วมันจะเป็น
เจ็ดแปด
แปด
สามแปด
สามแปดเจ็ดสาม
ครับนี่แหละ
เจ็ดสาม
ครับ
นี่แหละผม มันนี่
อืม
ตัดเลนเอาเนาะค่ะ
เอาเจ็ดเจ็ดเจ็ดไม่เอาเหรอครับเสี่ย
สิบเจ็ดนี่
ตัดเลนเอาเนี่ยทะเบียนรถ
จะไปเล่นช่วงกลางกลางปี
เจ็ดเจ็ดจะเล่นช่วงกลางปี
เลขเบิ้ล
โอ้ครับผม
คือว่างวดนี้เสี่ยจะบ่เล่นเบิ้ล เพราะว่าเลขเบิ้ลบ่ทันได้มาจักเที่ยเนาะค่ะเนาะออกมา
ครับผม มันก็ยังบ้านเขามันจะเข้ากลางปีแล้ว
กลางปีเสียจังสิ
เดือนนี้มาแล้ว
ช่วงกลางปีมันจะเบิ่น
มันเข้าเบิ่งสถิติมัน
อืม สถิติมันมี
อืม
มันมีในสถิติอยู่แล้ว
ครับ
ตัวเลขของเพิ่นแนวทางของเพิ่นครับพี่น้องที่ทุกท่าน หมู่บ้าน มากับเมื่อยที่บ้านมันก็เลยเข้ามาหาเพิ่นก่อนหมู่บ้านก็มาจากนครปฐมกัน
อาจารย์แดงมารอบนึงแล้วนะคะ
มาหมู่บ้านนี่
แต่มารอบนี้แล้ว
มื้อนี้มา
อืม
ตอนมาสูตรก้อนมูตะ
อืม
มื้อนี้มาย้ำตัวเลขเบิ่งอีกเทื่อนึง
ก็ ตัวเก่าหลานวะ
ครับ
ครับ
แปดผม
เจ็ดแปดยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง
ผมก็ว่า
ขนคิงลุกเลยจ้าอันนี้ฝันว่าได้ขับรถหลายมือแล้วสามแปดเจ็ดเก้า
โอ้
ไปตัดเล่นเด้อเสีย
โห
ตรงกันที่สันเนาะพี่น้องตรงกัน
ตรงกันเลย
ใกล้ๆกันเลยครับมีสามแปดเจ็ดเจ็ด
อืม
เสีย
อันนั้น สามแปดเจ็ดเก้า
แต่เจ็ดเก้านี่ก็ยังสีน้ำอยู่เด้
นำบ่ค่ะงวดนี้
โอ้
ว่าสีน้ำไว้จาก ห้าใบสิบใบเยอะ
เจ็ดเก้าเรา
เจ็ดเก้าบ่
เจ็ด
เติม
ค่ะ
เก้า
เติมเข้าไปพี่น้อง
โอ้ ค่ะเจ็ดเก้า แต่ก็มักอยู่ใน เอฟซี
เออเจ็ดเก้านะครับ
เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายอยู่เจ็ดเก้าค่ะ
มาครับ
เสียจะตามอยู่นะครับเจ็ดเก้า
คือ เลขที่จะตามเจ็ดเก้า
ปล่อยไปแล้วจักเป็นอิหยังบ่อันเลขก็ได้อันกันเป็นแถบเลย <laughs> เอาไปขายแพงกันโอ้ผมแล้วไปซื้อบ่ได้บัดนี้
ครับ
อันชุดห้าใบนี่ก็เจ้าแปดร้อย แปดร้อยเก้าร้อยเนาะ
อืม
อืม
เลข รัฐบาลก็บอก เลขมันเกินแปดสิบบาท
เลขดังแย่งกันซื้อ
ครับ
เลขดังครับพี่น้อง
ค่ะ
เลขส่วนหลายจะ มาก่อน มาโดยบังเอิญแล้วว่าชนกันพี่น้อง
ครับผม
หลายๆสำนักชนกัน
แต่ว่าเจ็ดแปดนี่เสี่ยก็มักตลอดเลยเนาะค่ะ
ผมมันเป็นเลขสำนักตัว
เป็นเลขมัก
เจ็ดแปด
ประจำสำนัก
เลขประจำสำนักเพิ่นครับพี่น้อง
อาจารย์แลแล้วรู้ดีเลขสำนักผม ขั้นซื้อ
ซื้อซุงวด
อ่าซื้อสูงวัดขั้นบ่ฝันไปใส่กันนี่แหละวนใส่ตั้งแต่เลขสำนักเจ้าของนี่แหละ ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง ตัวเลขของเพิ่นทะเบียนรถเพิ่นเต็มๆคือสามแปดเจ็ดเจ็ดนะพี่น้องเนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขที่พระเอลาเอเสี่ยถมดินเพิ่นตัดออกมาให้เจ็ดแปด สามแปดเจ็ดสามและเจ็ดเก้าครับพี่น้อง จะ
เจ็ดเก้านี่ตามซื้อหรอครับ
นับเพิ่นนับของเพิ่นจะซื้อพี่น้องเพิ่นจะเพิ่นเอาง่ายๆว่า
ตาม ครับผมนำซื้อ
คือตามตามเลขเก่า
ผมมีความมั่นใจหรอก
งวดใดก็อย่ามันมีนั่นอยู่
คือฝันว่ารถเสียไปชนนะครับเนาะ
ครับ รถไปชน
อืม
ก็เลยซื้อตามทะเบียนรถนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าฝันเป็นตัวเลขคืองวดแล้วมันบ่บ่ได้ฝัน งวดนี้ฝันเกี่ยวกับรถซื้อๆครับ
อืม
อืม ฝันเกี่ยวกับรถ
ผู้ใดมาอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ก็บ่แน่อาจสิเป็นทะเบียนรถก็ได้เนาะค่ะเสี่ยเนาะ
อืม
มักเข่าพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
มักเข่า
ค่ะ คือทางเสี่ยเพิ่นก็
เอฟซี ก็ใส่ จักรยานในการรับชมเหรอครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอ่าของพวกนี้แนวเหลียวบ่เห็นตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดก็ได้ เหลียวบ่เห็นว่ามันจะออกตัวใด คันรู้ว่ามันจะออกนี่ไว้ของขายไมโครซื้อเลยแล้วบ่
<laughs> บ่ถมแล้วดิน <laughs> มันก็บ่รู้คือว่า
<laughs> ครับ
แต่ว่าให้ท่อมันก็บ่ท่อเด้เพราะว่ามันก็ยังวนเวียนอยู่นี่แหละ
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
คนมักซื้อเลขอยู่เนาะ
ครับผม
เออ
ค่ะ มักเนาะค่ะลางเที่ยดวงมาก็
ได้
ปลดหนี้ย้อนเด้เนาะค่ะเนาะเสี่ยก็ได้เป็นล้านเจ็ดแปดแสนซี้
ครับ
ค่ะ
มันลง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยถมดินนะครับเนาะฝันว่า รถของเสี่ยได้ไปชนด้านขวานะครับเนาะทะเบียนก็สามแปดเจ็ดเจ็ดนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยถมดินนะครับเนาะถ้าชอบแนวทางของเสี่ยก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแนวทางของเสี่ยถมดินก็ทะเบียนรถนะครับ สามแปดเจ็ดเจ็ดนะครับผมลองพิจารณาดูเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเราจะมาตามอีกรอบหนึ่งว่าความฝันเสี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหน นะครับเนาะหรือจะยังไม่มีนะครับเดี๋ยวรอใกล้ๆวัน โชควันลาภดีกว่านะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ